หากเพื่อนๆครับต้องการจะเติมเงินเกม PUBG Mobile ในราคาที่ถูกกว่าการเติมเองครับเพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ Facebook ด้านล่างหรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะครับผมทิ้งลิงก์ Facebook กับไลน์ไว้แล้วครับเงื่อนไขเดียวที่ RRQ จะได้แชมป์ในรายการนี้นะครับจะต้องได้แชมป์2เกมสุดท้ายครับตอนนี้แข่งมาทั้งหมด10เกมครับยังเหลือเกม11กับ12ครับเพราะเป็น2เกมสุดท้ายแล้ว RRQ ตอนนี้ครับคะแนนตามอันดับที่1อยู่ครับ69คะแนนครับ RRQ จะต้องได้แชมป์ทั้ง2เกมนะเพราะว่าการได้แชมป์1เกมครับจะได้30แต้มนะครับแล้วการ kill นะครับจะได้ kill ละ1แต้ม RRQ ต้อง kill เฉลี่ยครับได้รอบละ5 kill ครับจะเท่ากับจะได้ถ้าได้แชมป์2เกมแล้วได้ kill 5 kill ครับอาจจะได้ทั้งหมด70แต้มจะแซงขึ้นอันดับที่1ทันทีนะครับแล้วก็ต้องลุ้นอีกครับให้ที่1 2 3เนี่ยจบอันดับแบบ เร็วๆนะครับใน2เกมสุดท้ายนะมันจะเป็นอย่างไรนะครับ RRQ จะสามารถคว้าแชมป์2เกมสุดท้ายแล้ว มีโอกาสขึ้นไปชูถ้วยได้หรือเปล่าไปชมกันเลยนะครับ
เอาละครับผมยินดีต้อนรับครับกลับเข้าสู่การแข่งขันครับไมเนสกี้ครับผม Masters Series PUBG Mobile ครับเป็นซีซั่น1ครับเกมนี้ดำเนินกันมาถึงเกมที่ 11 แล้วครับพี่โมดครับกับทางด้านแบทที่เรนเกิลครับในรอบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วรอบนี้ครับลายเครื่องบินครับเปิดประเด็นกันมาครับจากทางด้านขวาครับรีโปฟก้าก็ตัดออกซ้ายครับจบปลายทางครับเป็นโซนทางด้านฝั่งของจอสโกโพหรือว่าฮอสพิทอลช่วงนั้น
ครับ
นะครับเป็นขวาตัดซ้ายครับโซนประมาณกลางๆแบบด้วย
อืม
นะครับผมยังแบบ เป็นมิดอะนะครับไปไหนได้หมดเลยครับยกเว้นทางด้าน
ครับ
Detroit Gaming ที่จะลงที่ Military Base เป็นที่ประจำนะครับอาจจะไปไม่ถึงหรือเปล่าครับ
ครับ น่าสนใจโอ้โห
นี่ไงนะครับมาเป็นโซนขวาครับบริเวณทางด้านต้นทางของลายเครื่องบินครับ แล้วเอ้ยเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะครับแล้วลงมาเจอกันแล้วเป็นทางด้านตอง8ปาดไปยิงใส่แต่ว่าโดนสวนมาแล้วเป็นทางด้านบอยก้าครับเอาทางด้านฝั่งยูซี่ยิงมาจากด้านหลังน็อกดาวน์ตอง8ไปครับ
ตรงนี้
โอ้มาลงทับกันครับทางด้านฝั่ง KOG ครับตรงนี้ใส่ทางด้านฝั่งออเรนจ์วูฟเลยครับ เอาละครับผมและเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของคิโรโรไปน็อกดาวน์ซุป77น็อกดาวน์ไป1คนแล้ววิ่งมาช่วยจากทางด้านคอนเซปต์ครับใช้ไซก้าครับเป็นลูกซองมายิงรัวๆแล้วเหมือนจะเป็นทางด้านเคโรจากออเรนจ์วูฟครับเรียบร้อยออกจากเกมกันไปแล้วคอนเซปต์ครับมาเก็บงานครับตอง8ครับออกจากเกมไป2คนครับออเรนจ์วูฟครับ
โอ้โห KOG นี่เลือกไม่ลงโรงเรียนใช่ไหมอันนี้
ครับนะครับแต่ก็กลับมาตรงนี้เขาเคยเล่นอยู่แล้วครับเขาคุ้นชินพื้นที่อยู่แล้วนี่แล้วมีการน็อกดาวน์เกิดขึ้นครับจากทางด้านดราครับออเรนจ์วูฟครับโดนเฮราซี่จาก
อืม โอ้โห
Power 888 Academy และยิงซ้ำออกจากเกมครับออเรนจ์วูฟเหลือคนเดียวแล้วครับ
โอ้แลบเบด
และบิดครับ โอ้ทำอะไรก็ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ครับ
ลองเล่นแบบแอบอย่างเดียวเลยครับ1-4นี่เรียกได้ว่า โอกาสสู้ยากมากๆเลยนะ
ครับ
โอ้แล้ววงลงล่างครับพี่โมด
โอ้โห ยังพอเล่นได้นะ Day Trade Gaming ครับ
ครับแล้วเป็นทีมเดียวที่อยู่เกาะล่างเลย
อ่า
แล้ววงก็อยู่ด้วยนะครับถ้าวงแบบ หลอกๆเนี่ยลงมาหาเดย์เทรดเกมมิ่งนี้บอกเลยข้างบน
จบนะเออ
คือเพลิดเพลินกันไปครับ และภาพตัดมาที่ RRQ ที่หน้าครับเป็นทางด้าน G9 โดนยิงน็อกดาวน์ไปแล้วครับแล้วมีเออร์นี่ครับตรงนี้ครับขึ้นไปปาระเบิดใส่ด้านฝั่ง Armory Gaming แล้วระเบิดลอยมาจากเออร์นี่ไอสโลครับจุกหลบหลังก้อนหินไปปาระเบิดสวนไปหนึ่งทีแล้วโดน G9 ซ้ำออกจากเกมไปเลยครับแล้วจะเข้าชาร์จไปไม่ได้ครับมุมของเออร์นี่ครับจุกอยู่หลังเนินตรงนี้ครับยิงขึ้นยิงลงได้ครับวิ่งเข้ามาเออร์นี่ก็ลุกขึ้นไปยิงใส่แล้วก็แอบลงครับนี่ฮะขึ้นไปยิงใส่แอบลงครับผมแล้วโดนสวนมาแล้วเป็นทางด้านฝั่งไอสโลครับโดนทางด้านเออร์นี่ headshot knock down ไปครับแต่เออร์นี่ก็เจ็บหนักเหมือนกันครับ
โอ้แล้วเนี่ย
แล้วมองไปครับเห็นทางด้านฝั่งของไอสองกำลังวิ่งเข้าไปด้วยนะครับ SY กซิกก็รอคำงะแล้วระเบิดจากทางด้านเออร์นี่กำเนตขึ้นมาลูกนี้รูห้องน้ำตรงนี้เน้นๆไปแต่ฮาเซลออกมาปาระเบิดพอดีครับโอ้ไม่โดนก็
โอ้โห
timing เหมือนกันนะ โอ้เป็นจังหวะที่คือตอนแรกฮาเซลไปแอบในห้องน้ำครับแต่ว่าถอยไปปาระเบิดใส่เออร์นี่ครับกลายเป็นว่าออกจากห้องน้ำไปปาระเบิดพอดีไม่โดนครับแล้วเหมือนจะโดนที่อื่นยิงมาแล้วเป็น
ครับ ครับ
D2E ไปน็อกดาวน์ฮาเซลจาก Armory Gaming หลังจากเพิ่งดึงไอสโลขึ้นมาได้
เอาละครับผม
น่าจะขาโผล่ไปโซนทางด้านขวาของบ้านครับ
โอ้แล้ว SYA เคาะมาเหมือนกันครับ RQ ต้องดูฮะว่าจะเข้าชาร์จหรือว่าจะถอย
เหมือนจะถอยไม่มากกว่านะครับ RRQ ที่นั่นหลังจากเสียทางด้าน G9 ไปครับ
ครับ
นี่ครับกลับมารวมกลุ่มกับเพื่อนเลยครับนี่ยังไม่เติมยาขึ้นมาครับผม ถอยมาเล่นหมู่บ้านด้านล่างครับใต้ทางด้าน Armory Gaming เลยครับผม ส่วนทางด้านฝั่งของ Armory Gaming นี่ก็ยังไม่มีใครตายนะครับแค่น็อกดาวน์ไปเฉยๆนะครับอยู่นะครับผม
ครับ
ยังไงเอาแล้ววงจุก
เอาละครับผม
โอ้
โอ้
โดนวงล่อซื้อครับเด้งกลับซ้ายเข้าโพชินกีครับใต้สคูลงมาครับด้านซ้ายของฟาร์มครับ RQ ที่หน้าครับตอนนี้ยิ้มเลยครับใกล้กับวงมากๆครับยังไม่ไปไหนไกลครับ
โอ้แล้ว KOG ด้วยนะครับโอ้ยิ้มเหมือนกันครับ
ใน play zone ตอนนี้ครับคนจะอยู่ทางด้านโซนขวาแผนที่เนี่ยเยอะมากๆเลยครับพี่พลครับเพราะคนคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยเข้ากลางวงไว้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับแล้ววงหลบมาครับขวาบนนี่อย่างแน่น
โอ้แล้วที่สำคัญเดย์เทรดครับยังไงครับ
มาแล้วครับเดทเทรดก็ข้ามสะพานมาได้ครับไม่ได้โดนดักนะครับแต่ก็ต้องเข้าวง
ฮะ
ลำบากเหมือนกันนะ
ครับ
ด้านหน้านี่หลายทีมรอครับโซนด้านขวาคนจะแน่นครับ
ครับ
เป็นโซนเดียวกันครับ แล้วโอ้โหวงจุกโอ้โห
โอ้โห
โดนล่อซื้อครับเฟรชแคนบอกอุ้ยมันมาซ้ายแน่มันมาซ้ายแน่กลับลงล่างขวาครับกลับมาฟาร์ม
ครับ แล้วเดย์เทรดนี่กลางวงเลยนะครับโอ้โห
โอ้โหสบายเลยครับอ้าวแบบนี้ฮะ วงครับบีบลงล่างขวามาครับบริเวณฟาร์มนั่นเองนะครับผมทางด้านเดลเทเกมมิ่งกับ Armory Gaming Secret และ RQ ครับตอนนี้อยู่เกือบกลางวงนะมีลิงก์เนี่ยเข้าขอบ play zone รวมถึงชาร์เปอร์ที่เข้าวงมาแล้วนั่นเองครับ King of Gamer Club ครับไก่ก็สำคัญสำหรับเขาครับเพื่อที่จะขึ้นครับไปหวังในเกมสุดท้ายครับตอนนี้ต้องการขึ้นหัวตารางครับแต่ว่าในด้านฝั่งของซุป77ครับพีคมาเจอบรูชาครับยิงสวนครับน็อกดาวน์ไปแต่ว่าไอสโลจาก AG ไปเจอทางด้านฟลูทูนัทน็อกดาวน์ทูนัทไปได้เหมือนกันครับแล้วเฟสแคนยิงน็อกเสร็จหนีครับผมยิงแล้วหนีครับตรงนี้ครับคุณตำรวจนี่ยิงแล้วหนีนะเนี่ย
แล้วผิดแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
โอ้
D2E อยู่ตรงนี้
เอาแล้วรอดักด้วยครับแล้วกอไผ่ครับไปโดนน็อกดาวน์จากก๊อตทันนี่ครับแล้วยิงซ้ำออกจากเกมไปเลยครับ
โอ้โหเอาแล้ว
Power 888 KPS เสียกอไผ่ออกจากเกมไป1คนก่อนนะฮะ
เอาแล้วและ RQ กับเฟสแคนจะมาเจอกันครับ เอาแล้ว
โจนี่เคครับโอ้โหแล้วอยู่กันแน่นเหลือเกินนะ บ้านเห็ดบ้านเดียวอยู่กันแน่นเหลือเกินครับ KOG ครับ King of Gamer Club ครับมาเจอกับทางด้านฝ่ายรูเมแต่ว่าทางด้านเออร์นี่ครับไปยิงใส่ทางด้านจัสเปอร์ครับจากเพิ่มมุดที่ขับรถเข้ากลางวงมาแล้วเป็นอีมิมครับไปน็อกดาวน์เก่งโซแล้วตรงนี้ได้บรอยก้าเขายิงใส่ทางด้านฝั่งของก็อดดัสแต่โดนสวนมาโรแกนระเบิดไปเก็บทางด้านกิวี่ครับจาก Power 888 ไปและด้านฝั่งบาก้าครับโดนทางด้านอาร์มโจงน็อกดาวน์ก่อนจะโดนทางด้านฝั่งของมาตินครับไปน็อกดาวน์ทางด้านทูนัทด้วยครับอิลูมิเนตตอนนี้โดน2ทางนะครับ
โอ้โห
KLG บราก้าก็โดนน็อกดาวน์ไปแล้วครับไอไปน็อกดาวน์รัตนายจากเรดเทรดเกมมิ่งแล้วโรแกนเก็บทีทีรวมถึงทางด้านโรแกนไปเก็บกิววี่ออกจากเกมครับแล้วก็ทันนี้เก็บทางด้านไอครับแล้วออกจากเกมไป1ทีมแล้วครับ Power 888 KPS ครับผม
จบอันดับที่16นะครับ
เรียบร้อยครับโดนหลายทางครับเมื่อกี้ครับและทางด้านใน2ครับไปเก็บทางด้านเวลมอสจากอิลูมิเนตน็อกดาวน์ด้วย VSS นะครับก็ดันระเบิดไปน็อกดาวน์ด้านฝั่งของฟู2คน
โอ้โห
เอาแล้วฮะชาร์จไหมครับน็อก2แบบนี้แต่เหมือนจะมี AG ช่วยยิงมาอยู่ครับน่าจะยังไปไม่ได้นอกจากนี้บนหัวครับมี KOG ครับผมโอ้โดนหลายทางครับตรงนี้ครับมุมของอิลูมิเนตไม่ดีแบบสุดๆไปเลยครับดูจาก map ครับรอบด้าน
โอ้โหขับรถเป็นวงกลมครับ
โอ้ ยไปไหนดีเลือกไม่ถูกแล้วตอนนี้อิลูมิเนต ไปไหนไม่ได้ครับไปไหนไม่ได้แล้วขับมอไซค์มาโดนสอยไปก่อนไหมยังไงทางด้านหมีภูไปโดนทางด้านฮาเซลน็อกดาวน์แล้วไอสโลไปน็อกดาวน์มาตินครับขับมอไซค์มาเมื่อกี้เป็นไอสองเก็บทางด้านมาตินออกจากเกมไปแล้วก็ดาโดนทางด้านเท็ดดี้จากฟลูยิงน็อกแล้วซ้ำออกจากเกมบอซ่าครับเก็บอาร์มโจนจากอิลูมิเนตเรียบร้อยครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับอิลูมิเนตจบอันดับ15ครับ
ไม่มีที่เล่นนะพี่มอด
ครับ
หลบไปไหนก็เจอคนครับแล้วฮาเซลไปโดนโนบิตะจาก Power 888 ครับน็อกดาวน์ครับเป็นทางด้านชุด Academy นั่นเองแล้วทางด้านฮาเซลก็โดนเก็บจากเกมไปเลยครับ
ครับผม
โอ้ AG ครับผมนี่ครับด้านซ้ายเป็น AG ครับตรงกลางเป็นฟูครับด้านขวามี KOG ครับเมื่อกี้รูมิเนตครับอยู่ยังไงฮะ โอ้นะครับผมแล้วตัดภาพมาตรงนี้ครับมี Power 888 อยู่หลังด้านอิลูมิเนตด้วย
โอ้แล้วเนี่ยไดฮาร์ดมายิงกับโนบิตะ
โอ้โหมุมนี้นะครับ แล้วเจอหน้ากันครับดอยคัทโดนไล่ยิงหลังมาครับทางด้านฝั่งของ QC ครับกลับไป regroup กันก่อนไหมครับแต่ว่าวงต่อไปเหมือนอัปเดตหนีตรงนี้ครับแล้วระเบิดจากซีแซกกำระเบิดขึ้นมาแล้วปาไปแต่ว่ายังไม่โดนทางด้านซิกก็เคาะแจมครับไปน็อกดาวน์ทางด้านคอนเซปต์ครับจาก KOG ไปได้ครับแล้วหลังรถตีนโผล่บอสซ่าตีนแตก
โอ้ โหเรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้ นะครับผมและทางด้านฝั่งอาร์เมอร์ครับไปโดนทางด้านฝั่ง QC ครับดรายฮาร์ดครับน็อกดาวน์ด้วย M4 ไปครับรวมถึงราซิโอครับไปน็อกดาวน์โนบิตะครับจากทางด้านทีม Power 88 แล้ววินดูเรสเฟสแคนโดนรถเฟสยิงรถระเบิดตายและด้านซิกโดนยิงสวนมาและดรายฮาร์ดเก็บทางด้านเฮโรซี่ออนไลน์เวนโฟเก็บทางด้านโทนี่เคจากเฟสแคนและโดน
โอ้โห
B11 ยิงอีกและเรียบร้อยครับเฟสแคนเหลือแค่ทางด้านบูชาคนเดียวครับเอาแล้วเฟสแคนก็จะเล่น solo squad เหมือนกันครับแล้วบูชาร์ปาควันมาแล้วเตรียมเนียนขึ้นรถมาแอบมองรอบๆก่อนอย่าเพิ่งยิงรถนะรถฉันจะระเบิดจะใจเย็นๆก็ RQ นะครับผมแล้วอันนี้ไปน็อกดาวน์รถเฟสจากทางด้าน MITH ครับ
โอ้โหสุดๆจริงๆครับไฟนี้
RRQ ตอนนี้เอาทุกทางแล้วเหมือนกันครับเริ่ม on fire ครับยิงเฟรสตายไป3ครับไปเก็บทางด้านมิดน็อกดาวน์ไป1คนแล้วบูฮักไปดีกว่าเลย
โอ้โหต้องไปครับ
แอบเนียนๆครับ แต่ว่ารถเขาถ้าขับไปต่อเนี่ยมันโอกาสระเบิดสูงมากเลยครับพี่มอด
ครับ
ถ้าไปนี่รถระเบิดน่าจะมีโอกาสสูงกันแล้วด้านบราก้าครับไปเก็บทางด้านซิกครับจากทางด้านอาร์โมรีเกมมิ่งออกจากเกมไปเรียบร้อยปิกาจูไปโดน MJRZ น็อกดาวน์รวมถึงทางด้านฝั่งของ QC ครับรอยฮาร์ดน็อกดาวน์เพลย์โซนตายภายธรรมชาติไปครับ ทางด้านฝั่งบอสซ่าครับไปโดนด้านซูมน็อกดาวน์แล้วโดนซ้ำตายจากแจสเปอร์ทันทีโรแกนเก็บทางด้านชาร์เปอร์ครับนิมงานน็อกดาวน์ไปเหมือนกันเนี่ย
โอ้แล้วช็อตนี้นี่สำคัญมากๆฮะ RQ จะเคลื่อนตัวเข้าวงครับ
ครับและมีทางด้านฝั่งของเนียครับจากเดรเกมมิ่งไปน็อกดาวน์ซีซั่นครับบริเวณทางด้านฝั่งทางด้านหน้าของเพอร์เพลมูสเลยเอ้ยขออภัยครับทางด้านฝั่ง RQ เลยครับเพอร์มูสรออยู่ครับและทูนัทจากด้านฝั่งของฟลูไปเก็บอาร์บอรี่เกมมิ่งไอสโลออกจากเกมไปพัฟเฟอร์โดนทางด้านบราก้าน็อกดาวน์ครับและพัฟเฟอร์โดนทางด้านฝั่งคอนเซปต์ยิงซ้ำตายนั่นเองครับ
โอ้โหตอนนี้ครับ
ทางด้าน QC ก็เหมือนจะตายเพลโซนกันรัวๆนะครับพิกาจูก็ตายเพลโซนไปแล้วนะครับ
แล้วบูช้างเหมือนขับรถทิ่มเข้ามานะครับโอ้แล้วซีซูมโดนระเบิดซีซัดโดนระเบิดจากเดเทสแล้วเรียบร้อยเบียร์ 11 โอ้โห
เอาเป็นเบียร์ 11ครับไปเก็บบูชาครับออกจากเกมครับเกมนี้เฟสแคนโดนสกัดดาวรุ่งจาก RRQ Athena นั่นเองนะครับ
ครับ
ทางด้านฝั่งของ KOG นี่ก็กำลังยิงกันอยู่เหมือนกันครับบริเวณทางด้านล่างของวงนะครับซึ่งแน่นเหมือนกันครับ ตรงนี้ครับทางด้านฝั่งของ RRQ Athena ครับมีคนกำลังจะเข้าวงกันมาครับพี่โมด
ครับ
นะครับผมทางด้านขวาครับ ยังไงครับเหมือนจะยังไม่เห็นนะครับสำหรับทางด้านฝั่งของ MITS นั่นเองครับที่กำลังจะมาแล้วทางด้านออนไลน์24ตะบาสระเบิดไปโดนทางด้านเบียร์11น็อกดาวน์แล้วทางด้านดีวีก็กำลังจะตายเพราะว่าโดนระเบิดเหมือนกันครับสาหัสและโดนระเบิดซ้ำตายครับเบียร์11ครับ
โอ้โห
แอบในห้องน้ำครับมุมระเบิดดีๆแบบนี้ฮะมิดชอบนะครับผม
เอาละ MITS นี่เหลือ4คนครบด้วยฮะรถเฟียสได้เช็คหลังอยู่ครับ
ครับแล้วราซิโอครับไปโดนน็อกดาวน์จากทางด้านทูนัทเท็ดดี้ไปเก็บราซิโอออกจากเกมไปเลยครับ ทางด้านออนรถเฟียสก็วิ่งอ้อมซ้ายกันมาครับซีแซกตายเพรโซนเรียบร้อยครับคิวคอนเฟิร์มครับผมและแจสเปอร์ยังคงยิงเคาะใส่ห้องน้ำของ RQ เนี่ยแล้วเอาเวจีไปโดนเรวินคอร์น็อกดาวน์ครับชาร์เปอร์สปอร์ตครับยังไม่ได้เข้าวงด้วยครับโดนดักหน้าวงนั่นเองครับ
ครับ
และพีไฟดักจากด้านฝั่งของแจสเปอร์ครับเพิ่มโมสนะครับผม แล้ววงก็เนี่ยทางด้านฝั่งเอเมเนียรอดักอยู่หน้าเพรโซนครับและรู้ตำแหน่งของ RQ Athena ด้วยครับเข้าวงไปก่อนนั่นเองครับเพรโซนต่อไปครับเป็นวงที่6แล้วนะครับนอกวงนี่แช่นานๆไม่ได้ก็เจ็บหนักๆครับแล้วเนี่ยก็จากเรเทรดเกมมิ่งไปโดนทูนัทเฮดช็อตน็อกดาวน์ไป มิดครับยังคงรอดักกันและเล่นเป็นบริเวณเนินต่ำด้วยครับตรงนี้ฮะคนไม่เห็นครับเล่นแบบแอบๆแล้ว safe ซ้ายขวาคือปลอดภัยหมดนะฮะ
ครับ
โอ้โหแล้วตรงกลางวงก็พี่วอด
โอ
อยู่กันเยอะจัดครับแล้วเป็นแจส้เปอร์ครับไปน็อกดาวน์โรแกนครับจากเรเทรดเกมมิ่งฮะ
ต้องดูนะครับแล้ว RRQ เนี่ยต้องเข้าวงนะครับจัสเปอร์ในดักรออยู่แล้วด้วย
ก็ทันนี่ครับไปน็อกดาวน์ทางด้านฝั่งของฟรูครับปีเตอร์นั่นเองครับและโรแกนโดนแจสเปอร์ยิงซ้ำออกจากเกมไปเลยครับทางด้านฝั่งของตรงนี้ยังไงดีครับเหมือนจะดักยิงไม่ให้ RQ เข้าวงครับฝั่งของเพิ่มโมสครับดักแบบรู้ตรงนี้ครับ RQ ก็พยายามจะปูควันครับ smoke เป็นทางยาวให้เข้าวงให้ได้แล้วทางด้าน MJZ โดนน็อกดาวน์ไปแล้วก็ทันนี่โดนทางด้านเท็ดดี้ยิงตายครับ
โอ้เอาแล้วเมื่อกี้ RQ เหมือนโดน2ฝั่งทั้งทีม Secret แล้วก็จัสเปอร์นะครับ
นี่ไงแล้วเหมือนทางด้านเนียครับจะโดนชาร์จมาจากฟูแต่ว่าไปเปิดน็อกดาวน์ทางด้านเท็ดดี้จากด้านฟูไปก่อนครับโอ้ยจัสเปอร์ใจเย็นยิงเยอะจัด
โอ้โห
ไม่กะให้ RQ เข้าวงเล็กสเปรย์แบบเอาทุกทางนะครับแล้วด้านฝั่งของฟูปิเตอร์ครับไปโดนรัตนายิงตายไปครับส่วนอเวจีโดนด้านออนไลน์ทวิตโฟนน็อกดาวน์ไปครับมุมของด้านมิดเขาค่อนข้างสวยอยู่แล้วครับเป็น high ground แต่ว่า GZ มองไปทางด้านล่างตรงนี้ทุ่งโล่งๆครับทุ่งสังหารของด้านทีมลิงหรือเปล่านะครับและเหลือ7ทีมสุดท้ายด้วยครับและในบ้านเดียวกันจากด้านทีมซีเคร็ตครับมีทางด้าน KLG อยู่ชั้นล่างครับผ่านกันอยู่ครับตรงนี้ครับ
เอาแล้วครับโอ้โห
ช่วยกันจ่ายค่าบ้านกันไปครับก็ทันนี่ไปโดนทางด้านเก่งโซน็อกดาวน์ด้วยทางด้านฝั่ง DP28 แล้วก็ทันนี่โดนซ้ำตายจากเก่งโซไปเลยแล้วเอิร์นี่ไปน็อกดาวน์เนียเดทเวทนะครับผมและทางด้านฝั่งเอิร์นี่กำลังวิ่งเจอสูบสเปรย์ไปตรงนี้ปิดไม่ลงและจุกหลังมันหลบไปได้และสุดท้ายเอิร์นี่ไม่รอดอยู่ดีเจอจาสเปอร์ยิงน็อกดาวน์เอิร์นี่ส่วนซุป77ไปน็อกดาวน์ทางด้านฝั่ง
โอ้โห
GZ จากด้านทีมซีเคร็ตครับ
เอาละครับ
D2V ครับยังคงอยู่ครับ RRQ Athena ครับส่วนในด้าน Secret ปะทะกับ KLG ครับ GZ กระโดดหนีตายมาครับและยังไม่หมดครับเพราะว่าในด้านฝั่ง KLG ยังอยู่กันครบครับออกไปปราดยิงใส่ทางด้าน 2K ตรงนี้ออนไลน์ด้วยโฟและมิดนี่ยิงฟรีจัดครับมุมตรงนี้ไม่มีใครสนใจเขาเลยครับแล้วเออนี่โดนแจ็คเปอร์ปล่อยแห้งตายเรียบร้อยแล้วครับ
แต่ที่น่าสนใจD2E ยังอยู่นะครับ
นะครับรอบนี้
อยู่ในห้องน้ำ
D2E มาเนียน เอาอะไรครับผม ต้องพลังอาจารย์โยดี้ครับสถิตกับท่านครับ
ครับ
เปียกสายลม นะครับผมแล้วบาก้าโดน headshot knock down ไปครับด้วย M24 ครับไปเจอสไนยิงเข้าหน้ามานั่นเองครับ ตรงนี้ครับ play zone ถัดไปอัปเดตมาครับ นี่เหมือนจะเห็น D2E แอบอยู่ในวงต่อไปนะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้หรือเปล่านะ
เนี่ยจะขว้างหรือเปล่ากำลังจะขว้างหรือเปล่า
ครับ
โอ้โหเนี่ยเข้าไปว่าไงD2E
แล้วระเบิดนี่ฮะ
เรียบร้อยจบอันดับ6ไปครับ
เรียบร้ อย เป็นระเบิดของแจสเปอร์ครับจากทางด้านฝั่งของ Purple Moose นั่นเองและบอลไซระเบิดเป็นน็อกดาวน์เอิร์นจากทางด้านทีมลิงด้วยครับ วงบีมาเมื่อกี้ RQ เป็นทีมที่อยู่ในวงเลยฮะ
ครับ
แต่ว่ามันโดนทุกทางครับ5ทีมที่เหลือครับ17ชีวิตครับ ในวงที่7ตรงนี้กำลังจะอัปเดตมาในอีก10วินาทีและอาม่าโดนเคาะมาจากทางด้าน KLG และซูมครับนี่พุ่งเข้าไปยึดแทบบ้านของ RQ แล้วครับ
ครับ
หลังจากเคลียร์บ้านไปได้ครับทางด้านซูม77ครับไปเก็บทางด้านเอิร์นออกจากเกมไปครับ ด้านล่างน่าสนใจครับตัวของ Secret กับทางด้าน KLG ครับต่างฝ่ายต่างต้องเข้าวงครับแล้วโดนดักด้านหน้าจากทางด้าน Purple Moose แล้วก็ทางด้านทีม Link ด้วยนั่นเอง
ครับ โอ้นี่ฮะคอนเซ็ปต์ว่าขึ้นรถโดนยิงล่วงรถเลย
แล้วแลกกันไปครับทางด้านฝั่งทีม Secret ครับกับทางด้าน KLG แล้วหันขวามาเจอด้านฝั่ง Purple Moose ต่อแล้วเอาทางด้านยูซี่วิ่งรุ่นเข้ามาจากด้าน 2K น็อกดาวน์ทางด้านนาตีไม่ได้ระหว่างจะซ้ำนาทีและแจ็คเปอร์รออยู่หน้า drop shot นอนไปแล้วยิงซ้ำศพไปก่อนครับแล้วเรเวนคอร์ตรงนี้รอดักยิงทางด้านฝั่งจีแซตายเพโซนอาตีโดนทางด้าน 2K ยิงเก็บจากเกมไปกันแล้วเป็นบรายก้าครับไปโดนทางด้านเรเวนคอร์ยิงตายนั่นเองครับระเบิดรอยเข้าไปจากด้านสโตนซุป77ไปน็อกดาวน์เก่งโซจากซีเคร็ตและเก่งโซโดนซุปยิงซ้ำออกจากเกมเรียบร้อยเลยเป็นคอเก็บซุปไปนะครับยังไงดีฮะตรงนี้ด้านฝั่งทีมซีเคร็ตก็เหลือ 2K คนเดียวแล้วทางด้านสโตนไประเบิดโดนทางด้านซูมจากเพอร์เพอร์มูสครับออกจากเกมเหมือนกันนะคนสุดท้ายห้องน้ำสังหารไงใครเข้าไปตายหมดเลยฮะ
มาอีกแล้วครับมีคนมาสัมปทานอีกแล้วครับสโตนกับออราเดนโฟนเนี่ย
โอ้ ครับเอาแล้วเป็น 2K ไปเก็บรถเฟียสครับแล้วสโตนครับหันซ้ายไปยิงใส่
วิ่งมา
2K ครับจากซีเคร็ตออกจากเกมครับ
แล้วเหลือแค่2ทีมนะโอ้โห MITS 4 คนลิงก์ที่นำอยู่หัวตารางอันดับ1นะเหลือ3คน
เอาละครับ3-4ครับแต่ว่ามิดตอนนี้น็อกดาวน์อยู่1คนครับและวงครับยังไม่รู้ว่าจะไปทางด้านไหนครับตอนนี้ต้องรอดูเพรโซนครับถ้าเข้าหาทางด้านทีมลิงนี่ลิงก็ยิ้มเหมือนกันครับ แต่ก็ถ้าเข้าหามิดนะครับลิงนี่ลำบากครับเพราะว่าโล่งๆเลยจ้ะ
ครับ
นะครับไม่มีรถด้วยครับมีรถที่อาม่าใช้แต่เหมือนจะระเบิดไปแล้วหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับต้องรอดูครับว่ามีน่าจะเป็น airdrop ที่ยังพอไปเล่นด้านหลังได้นะครับ สงครามงูครับตรงนี้ฮะ
โอ้โหน่าสนใจครับถ้าลิงก์ TS กินไก่ไปได้นี่แทบจะลอยลำเลยนะ
ใช่ครับผมก็คือต้องเป็นแบบทีมที่อยู่หัวตารางเหมือนกันอย่างทางด้านเดย์เทรดหรือว่าเฟสแคนครับที่ต้องกินไก่เพื่อตามให้ทันในเกมหน้าเท่านั้นเลยครับ
ครับ
เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเกือบการันตีแล้วนั่นเองนะครับผม
ยากมาก
แต่ถ้ามิดกินไก่ในเกมนี้ครับจากตอนนี้เขามีอยู่ประมาณ160นะครับจะขึ้นมานะครับมาเบียดกับหัวตารางเหมือนกัน
ๆครับ อ่า
นะครับผมเอาละครับต้องมารอดูกันครับว่า2ทีมนี้ครับใครที่จะได้กินไก่ในเกมนี้ไปนะครับ ต่างฝ่ายต่างนอนเป็นงูครับตามหากันอยู่ครับยังไม่เจอครับมีแต่หญ้าตรงนี้
โอ้โห
โอ้งมกันไปก็งมกันไปนะครับ ผมเดาว่าเพรโซนน่าจะบีบไปหาทางด้านทีมลิงครับพี่มดนะครับเพราะว่าทางด้านฝั่งมิดเนี่ยเริ่มขยับคลานเข้าใกล้ไปเรื่อยๆครับ
จริงหรือเปล่า อ่า
นี่ไงออนไลน์24ขึ้นรถกันมาระเบิดจากเรนคอรอยดักไว้ครับแต่ว่าเขายิงสวนเข้ามาใส่เรนคอหายไปก่อนออนไลน์ขับรถมาวนหาแบบนี้เฮ้ยใจเย็นแล้วโดนยิงสวนมาเรียบร้อยรถระเบิดตายกันระเบิดเป็นทางด้านฝั่งอาม่ายิงรถระเบิดใส่ออนไลน์24ไปครับ แล้วไปอะไรอย่างนั้นนะ
เออไม่รู้อารมณ์ไหนฮะสำหรับออนไลน์24
คิดว่าแบบกะขับเหยียบหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ตอนนี้เหลือ3-3แล้วครับตะบาด
เหมือนอาจจะเป็นสเกลให้เพื่อนหรือเปล่า
นะครับแต่ว่ารู้ตำแหน่งแน่ๆคือ1ตัวแล้วนะครับ
ครับ
เอาละครับทางด้านฝั่งของ KO ทางด้านฝั่งของลิงนะครับลุกขึ้นมาก็เรวินคอร์ครับด้านซ้ายครับแล้วเริ่มมาเล่นแบบกล้ามากขึ้นครับจำนวนคนเท่ากันแล้วครับ เอ็มนี่ก็แอบหลังกล่อง airdrop ครับยังมีสิ่งเขาเรียกว่าที่
กำบังนะ
กำบัง นะครับผมน่าจะเป็นคนเดียวเลยไหมครับมีทางด้านอาม่าครับแต่ว่ารถไม่น่าจะช่วย นี่ครับ ทางด้านสโตนครับ และตอนยิง headshot เรเวนคอร์ไปก่อนจะมาปาดขวายิงใส่ด้านอีวีมครับน่าจะเดาได้ครับหลังกอง
เอาแล้วครับ
airdrop ครับมันน่าจะมีคนอยู่มันน่ามีคนอยู่แล้วสโตนโดนเคาะเรียกไปก่อนครับสโตนแต่ว่าทางด้านอีวีมครับออกมาคานเจอทางด้านฝั่งของปอนไซวิกมาไล่ยิงครับเก็บทางด้านอีวีมก็ดาวไปแล้ววิ่งเข้ามาซ้ำครับเก็บทางด้านเรเวนคอร์รวมถึงทางด้านปอนไซยังหาตัวท้ายไม่เจอแล้วหันมาเจอพอดีแล้วเรียบร้อยเป็นด้านฝั่งของมิดก็กินไก่ในเกมนี้ไปครับทำให้คะแนนของเขาตอนนี้ขึ้นมาเป็นหัวตารางเหมือนกันครับพี่บอส โอ้ มาแล้วครับทางด้าน MIT ครับ Made in Thailand ครับกินไก่ได้สำเร็จครับ โอ
เอาละฮะแล้วกดไปถึง10
้
คิวนะครับ
เกมนี้ครับมิดครับ on fire ครับและทางด้านอันดับที่2ครับตกเป็นของทางด้านทีมลิงนั่นเองครับ5 kill ครับยังรักษาอันดับของตัวเองได้ดี
ครับ
นะครับผม อาจจะนำตัวของหัวตารางไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามิดเนี่ยก็
อืม
เกมนี้ค่าเยอะ
ครับ
มากนะครับอาจจะตามมาใกล้ๆเลยครับ
ครับ
คิดว่าอันดับ1 2 3 4เนี่ยตอนนี้นะครับตามกันแบบติดๆแล้วแหละนะครับผมอันดับที่6เป็น RRQ Athena ครับเบียร์11แล้วก็นี่ครับ3 kill ครับ
โชคไม่ดีนะอาคิววงมันหนีฮะท้ายๆเนี่ยต้องเข้าวง
นะครับผม โอ้โหแต่ D2E เอ้ยใช่แล้ว D2E อุตส่าห์เข้าเนียนมาได้นะโดนระเบิดเต็มๆหลบไม่ได้ครับคือถ้าอ้อมไปด้านหลังห้องน้ำเนี่ยก็มีมิดรออยู่ไฮกราวนะครับออกมาด้านหน้าก็เจอ
ครับน่าเสียดาย
Purple Moose นะครับ
ทำดีที่สุดแล้วนะครับ
หนีไม่ได้จริงๆนะครับอันดับที่7ครับเป็น Day Trade Gaming ครับเกมนี้กดไปทั้งหมด7ตัวด้วยกันครับอันดับที่8เป็น Sharper Sport ครับ1 kill ครับอันดับที่9เป็นในด้าน Full 4 kill ครับ
แล้วก็อันดับที่10ครับเป็น Orange Wolf Esport ครับไม่มี kill นะอันดับ11ครับ QC 20 something ครับ4 kill อันดับ12ครับ Face Can ครับไม่มี kill ครับโอ้โหแล้วก็อันดับ13ครับ Amori Gaming 3 kill อันดับ14 Power 888 Academy 2 kill ครับอันดับที่5อันดับที่15นะครับ Illuminate the Murder แล้วก็อันดับที่16 Power 888 KPS ไม่มี kill นะครับ
แล้วมาแล้วครับนี่นะครับผมทางด้าน Made in Thailand ครับขึ้นมาแซงเฟสแคนจริงๆด้วย
ครับ
นะครับผมแต่ว่าอันดับที่1ครับตอนนี้ยังคงเหนียวแน่นครับตัวของทางด้านทีมลิงค์นะครับยังคงเกาะที่1ยึดไว้อย่างเหนียวแน่นไม่ยอมให้เดทเวทขึ้นมาแซงได้ครับ
โอ้โห ครับ
กดไป53 kill ครับ221แต้มกับ3 Chicken Dinner
ครับ
นะครับผมอันดับที่7ครับ Illuminate the Modern ครับ40 kill 146แต้มอันดับที่8เป็น RRQ ที่น่ากลับมาเป็นหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
36 kill ครับ140แต้มครับ
แล้วเนี่ยครับอันดับที่9ครับ Power 888 KBS ครับ139คะแนนครับอันดับที่10 Orange Wolf Esport 134คะแนนครับอันดับที่11 Sharper Esport ครับ127เท่ากับอันดับ12ทีม Secret นะครับ
หากเพื่อนๆครับต้องการจะเติมเงินเกม PUBG Mobile ในราคาที่ถูกกว่าการเติมเองครับเพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ Facebook ด้านล่างหรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะครับผมทิ้งลิงก์ Facebook กับไลน์ไว้แล้วครับ